หมอเคยอธิบายเรื่องรูปแบบของยาต้อหินนะคะ มีทั้งกิน ทั้งหยอด แล้วก็ทั้งแบบฉีดเข้าเส้นเนี่ยก็มีนะ แต่วันนี้จะพูดถึงยาหยอดค่ะ ว่ายาหยอดเนี่ยมีชนิดอะไรบ้าง หลักๆแล้วเวลาที่จะหยอดยาเข้าไปในตาของโรคต้อหินเนี่ยก็เพื่อลดความดันตา ซึ่งกลไกเนี่ยมันจะมีแค่ 2 อย่างนะ คือทำยังไงก็ได้ให้ตาเนี่ยสร้างน้ำในลูกตาน้อยลงกับทำยังไงก็ได้ให้น้ำในลูกตาเนี่ยมันระบายออกมากขึ้น ถ้าเกิดการ balance กันระหว่างสองเนี่ยมันก็จะไม่มีความดันตาสูงแต่ถ้าอันใดอันหนึงเนี่ยมันไม่ balance ไม่สมดุล มันก็จะมีความดันตาสูงขึ้น ยาเนี่ยมันก็จะไปออกฤทธิ์แค่ตรงที่ลดน้ำกับทำให้น้ำมันออกนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยามันจะมีแค่ 5 กลไกเท่านั้น 5 อย่างเท่านั้น สรุปก็คือยาต้อหินจะมีแค่ 5 ประเภท 5 ชนิดเท่านั้นค่ะ แต่รู้หรือเปล่าคะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถผสมชนิดเข้าด้วยกัน ตอนนี้ได้แค่ 2 ชนิดในขวดเดียวค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยคนเนี่ยบางทีเนี่ยสมมติว่าหยอดยาอยู่ 2 ขวดใช่ไหมอาจจะเป็น 2 ขวดที่เป็น 4 ชนิดก็ได้ แปลว่าหยอดยาทั้งหมด 4 ชนิดแล้วอาจจะเพิ่มได้แค่ชนิดเดียวเท่านั้น อันนี้ก็หยอดยาเยอะแล้วนะคะ ถ้าใครหยอดยาเยอะถึง 4 หรือ 5 ชนิดเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นการรักษาเลเซอร์หรือผ่าตัดต่อไปค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าใครหยอดยาที่เป็นยาผสมเนี่ยมันก็จะมียาที่เป็นชื่อหนึ่งแล้วก็มีเครื่องหมายบวกกับชื่อหนึ่งลองไปสังเกตขวดของยาต้อหินดูนะคะ